ทักทายและสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวดารา ในวันนี้ค่ะวันพฤหัสบดีที่ 5 ธันวาคม 2567 อดีตนางเอกหน้าเด็กหย่าสามีแล้วหอบลูกย้ายประเทศเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงหลายปีสำหรับทงหลิง อดีตนางเอกสาวหน้าเด็กตลอดกาลด้วยภาพลักษณ์ที่อ่อนหวาน และน่ารักของเธอค่ะชนะใจแฟนๆทั่วบ้านทั่วเมืองมีทั้งงานละครและภาพยนตร์ในฮ่องกงกระทั่งในปี 2010 เธอได้ตัดสินใจแต่งงานกับนักแสดงละครเวที ผู้กำกับจนมีลูกด้วยกัน2คนก่อนจะตัดสินใจหย่าร้างกันในปี 2017 จากนั้นเธอก็เงียบหายไร้ข่าวคราวแทบไม่รับงานอีกเลย ล่าสุดมีคนไปเจอทงหลิงกับชีวิตสบายๆติดดินเรียบง่าย ในวัย 42 ปีค่ะ ร้านอาหารในท้องถิ่นมีข้อมูลเปิดเผยว่าเธอและลูกชายลูกสาวได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ตั้งแต่ปี 2022 แล้วค่ะ